ลูกสาวคนเดียวใช่ไหมเราไม่มีครอบครัวใหม่เราก็ดูแลตรงนั้นอ่ะเงินเดือนเท่าไหร่ 4,000 กับ 100 บาทอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบไว้ตรงนั้นอ่ะนะ ส่งมุ่งมั่นเก็บหอมรอมริบส่งให้ลูกสาวเรียนจนจบลูกสาวเรียนจนจบมหาลัยตอนนั้นเขามีโบนัสเนาะเงินเดือนเราก็ปรับขึ้นปรับขึ้นก็ครม.ปรับขึ้นแล้วก็ 3% 5% แล้วก็เก็บตรงนั้นไว้โบนัสจะออกตรงกับค่าเทอมลูกออกพอดีแล้วก็เอาตรงนั้นแหละไปเสียค่าเทอมให้ลูก โอ้กว่าจะฝ่าฟันตรงนี้มาได้ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดานะทุกท่านค่ะแอปพงแก้วก็ฝ่าฟันเนาะโอ้ยุ่งยากชีวิตยุ่งยากเหมือนกับหนวดกุ้งหนวด ปลาหมึกเลยแหละแอปพงแก้วก็ฝ่าฟันมาจนส่งลูกเรียนจนจบมหาลัยก็ชีวิตก็เลย ใกล้จะเกษียณละ ลูกก็จะเรียนก็รีบซื้อที่ดินตรงนี้สะสมไว้ เก็บสะสมตังไว้ที่ดินแต่ลูกตอนนั้นลูกก็ยังเล็กอยู่ในม.1 ม.2 ลูกยังไม่ได้ใช้ตังค์แล้วก็เก็บสะสมเงินไว้แล้วล่ะเงินก้อนนั้นเราก็มีสหกรณ์ของพนักงานเราก็มีเงินก้อนนั้นที่เราสะสมไว้แบ่งเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นเนาะเผื่อเราเกษียณเราจะได้สุขสบายประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็ทำตรงนั้นนะหน้าที่ของเราก็ทำมาตลอดตลอดนะลูกก็จบมหาลัยละ โชคดีลูกก็เลยผ่อนรถ เขาเรียกอะไรรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาเรียกรถจักรยานหรือรถจักรอะไรไม่รู้เขาเรียกนะก็ผ่อนให้ลูกนะตอนนั้นปี50เนาะ ก็ให้ของขวัญลูกอ่ะลูกเรียนสอบติดมหาลัยเนาะมหาลัยเชียงใหม่เนาะ มหาราชมงคลมหาลัยเชียงใหม่ที่ตีนดอยเชียงใหม่ ก็ให้ลูกไปใช้คันหนึ่งลูกก็เรียนจนจบพอจบปุ๊บ เรียนมาละตั้งแต่ก่อนที่ลูกจะเรียนมหาลัยสอบมหาลัยคือจังหวัดเราอ่ะ นักเรียนเต็มห้องไปต่อตรงไหนก็ไม่ได้ลูกก็ต้องจำเป็นไปเข้า เอกชนของ LCC ที่เชียงใหม่เนาะอันนี้ขอไม่ใช่ว่าโฆษณาเขาลูกไปเรียนที่ LCC เชียงใหม่ตั้งแต่ม.4 ม.4 ม.5 ม.6 พอม.6 ปุ๊บก็เรียนตรงนั้นแหละอยู่ยาวนานก็พอดีไปสอบที่มหาลัยราชมงคลติดก็กระโดดไปอยู่ตรงนั้นจนจบเนาะเรียนตรงนั้นจนจบเสร็จปุ๊บลูกก็ จบในปี58เนาะมารับปริญญา59ระหว่าง รอรับใบปริญญาใบประกาศจบตรงนั้น ลูกก็ไปสอบติดศาลปกครองติดอีกก็ไปรายงานตัวเรียบร้อยแล้วล่ะบินไปรายงานตัวที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วแม่ก็เอาตังค์ให้ลูกไปบินจองตั๋วเครื่องบินไปกลับเรียบร้อยแล้วลูกก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ละเริ่มบรรลุนิติภาวะละก็ไปสอบติดตรงนั้นแม่นี่แหละผลักดันให้ลูกไปสอบข้าราชการลูกก็ไป พอลูกไปจบแต่ลูกไม่เลือกนะ พอดีมีบริษัทยักษ์ใหญ่พูดว่ายักษ์ใหญ่ก็พอ เขาโทรมาหาลูกมาสัมภาษณ์ลูกอยากได้ลูกไปทำงานพอมาขออนุญาตแม่แม่หนูลงไปทำงานกรุงเทพได้ไหม หนูอยากไปเอาหนูบรรลุนิติภาวะหนูก็ไปประมาณนี้นะให้ไป ลูกแม่คิดว่าลูกอะไปรายงานตัวลูกจะไปทำงานที่ว่าสอบติดศาลปกครองเขาน่าจะเรียกตัวแล้วแหละประมาณนี้ไปรายงานตัวอะไรทุกอย่างส่งหมดละ แต่ที่ไหนได้ลูกไม่เลือกเพราะว่าศาลปกครองยังเหลืออีกนิดเดียวจะเรียกตัวนะแต่ลูกเลือกตรงนี้เลือกตรงบริษัทยักษ์ใหญ่ตรงนี้ พอเข้าไปปุ๊บลูกอายุเท่าไหร่24 25เอง เขาไปตำแหน่งไหนเอาไปตำแหน่งผู้บริหารน่ะแต่แม่ไม่รู้ว่าลูกอยู่ตรงนั้นจนลูกทำงานได้ปีกว่าๆถึงจะรู้ว่าเอ้าเขารับลูกเราไปอยู่ตำแหน่งที่สูงประมาณนั้นนะเราก็ห่วงลูกเนาะห่วงลูกแต่ก็ให้พี่ชายเข้าไปส่งหาที่พักที่กินที่นอนให้เรียบร้อยก็ต้องเอาเงินไปอะสำรองไว้นะตรงนั้นอะนะถือว่าบุกบากฝ่าฟันไปจนโอ้ยาวนานประมาณนั้นนะเนาะไอ้พวกแกก็บุกบากฝ่าฟันตรงนั้นอะกว่าสุดท้ายท้ายสุดลูกจะอยู่ตรงนั้นได้นะไม่ใช่เรื่องปกติเนาะอันนี้คือชีวิตของแอดพวงแก้วที่เล่าบุกบากฝ่าฟันมานะหลังจากนั้นแล้วระหว่างลูก เรียนมหาลัยที่ว่าเงินสะสมเราใกล้จะเกษียณแล้วเราก็มาซื้อที่ตรงนี้ซื้อที่ตรงนี้ก็ถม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 แล้วก็จะเปิดสร้างบ้านเอาที่ไหนได้บ้านหลังข้างในมีปัญหาอีกเราก็ต้องเอาเงินตัวนั้นมาช่วยเอาบ้านอันนั้นก็เกี่ยวกับครอบครัวของ ครอบครัวใหญ่แหละเขาไปทำอะไรผิดพลาดไม่รู้ นี่ไปเอามาไปออกมาเขาจะจนเขาจะยึดแล้วอะ ไอ้พวกแกก็รีบไปเอามาเนาะรีบเอาออกมา รีบเอาออกมาแล้วมานี่แหละทุกวันเนี้ยที่พ่อแม่ที่เอ้ยไม่ใช่ที่แม่ที่น้องอยู่ทุกวันนี้แหละ เกือบจะทุกคนก็หนีไปหมดละทุกคนน่ะหนีหายไปหมดละไม่อยู่ละประมาณว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ละเขาผิดพลาดเนาะเขาใช้ชีวิตผิดพลาดไปตรงเนี้ยนะไอ้พวกแกก็เลย ไปเอาตรงนั้นมาแล้วก็เอามาดูแลก็รู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยนะมันก็เหนื่อยนะเหนื่อยตรงที่ว่าเราอ่ะขนขวายตรงนี้มา